สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวพรสวรรค์ คำแฝง ตำแหน่งหัวหน้าสถานศึกษา ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านนาคำใหญ่ ตำบลนาคำใหญ่ อำเภอเขื่องใน จังหวัดอุบลราชธานี นจพ.ของคุณจุฑามณี ทางทอง ระยะเวลาการปฏิบัติงานตั้งแต่วันที่ 1 เดือนมกราคม พ.ศ. 2568 จนถึงวันที่ 31 ธันวาคม พ.ศ. 2568 2.2 การวิเคราะห์จุดเด่น จุดพัฒนาที่เห็นจากคนพิการ จากแผนส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการ ได้กำหนดยุทธศาสตร์การส่งเสริมองค์กรให้คนพิการให้เข้มแข็ง ทำให้องค์การบริหารส่วนตำบลนาคำใหญ่ ได้ผลักดันกฎหมายให้คนพิการได้รับสิทธิ์ใหม่ๆ ในรูปแบบการจ้างทำงานในศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านนาคำใหญ่ การพัฒนางานจากการทำงานมีความมุ่งมั่น เอาใจใส่ต่องานได้เป็นอย่างดี ทำให้คนพิการมีคุณภาพชีวิตที่ดี ตามนโยบายสำนักงานส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการแห่งชาติ คุ้มครองและพิทักษ์สิทธิคนพิการ 2.3 การมีคนพิการช่วยเพิ่มศักยภาพในองค์กรอย่างไร คนพิการมีสมรรถภาพในการช่วยแบ่งเบาภาระการทำงานในศูนย์พัฒนาเด็กเล็กได้เป็นอย่างดี เช่น การดูแลอาคารสถานที่ ห้องต่างๆ เช่น ห้องเรียน ห้องน้ำ ห้องครัว ให้สะอาด น่าอยู่ มีความปลอดภัย ดูแลเด็กปฐมวัย การจัดเตรียมรับประทานอาหาร การปลูกผักสวนครัว จัดสวน รดน้ำต้นไม้ เป็นต้น เห็นได้จากการเปลี่ยนแปลงของสถานศึกษาที่มีสภาพแวดล้อมสะอาด เป็นศูนย์พัฒนาเด็กเล็กน่าอยู่ 2.4 แนวทางการพัฒนาศักยภาพคนพิการในอนาคต แนวทางเพิ่มพูนความรู้ให้แก่คนพิการได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆ ที่จะพัฒนางานให้ดียิ่งขึ้น และส่งเสริมความรู้ด้านวิชาการ โดยการส่งเข้าร่วมประชุม อบรมทางวิชาการ เพื่อเพิ่มพูนความรู้คนพิการให้มีความรอบรู้ด้านวิชาการ สามารถแบ่งเบาภาระหน้าที่ของการดูแลเด็กในศูนย์พัฒนาเด็กเล็กได้อย่างมีประสิทธิภาพ 2.5 การเปรียบเทียบก่อนหลังที่ได้คนพิการเข้าทำงาน ก่อนที่ยังไม่ได้รับคนพิการเข้าทำงาน โดยทั่วไปสภาพแวดล้อมอาคารพื้นที่ ภายในภายนอก ยังไม่เป็นระเบียบ ไม่สะอาดและยังไม่ร่มรื่น หลังจากที่ได้รับคนพิการเข้าทำงาน สถานศึกษามีสภาพแวดล้อมที่ดี ห้องเรียนห้องต่างๆ เป็นระเบียบ พื้นที่ภายนอกสะอาดสะดวกร่มรื่น เป็นศูนย์พัฒนาเด็กเล็กน่าอยู่ยิ่งขึ้น 2.6 ขอขอบคุณบริษัทฟูจิกรูเมครีเอชั่นจำกัด ที่ได้พิจารณาให้โอกาสที่ดี ในการจ้างงานบุคคล คนพิการ ส่งเสริมให้มีรายได้เลี้ยงครอบครัว และพัฒนาสมรรถภาพ ตนเองให้สามารถประกอบอาชีพที่สุจริตและมั่นคงได้ นอกจากนี้ยังเป็นแนวทางในการพัฒนาองค์กรด้านคนพิการ ขอขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางจุฑามณีทางทอง พิการด้านการเคลื่อนไหว ตำแหน่งลูกจ้างทั่วไป ก่อนจ้างงานชีวิตเป็นอย่างไร ชีวิตก่อนจ้างงานไม่มีเป้าหมายหาเช้ากินค่ำ ใช้ชีวิตไปวันๆหาเป้าหมายชีวิตไม่เจอ หลังได้งานชีวิตเป็นอย่างไร หลังได้งานทำให้มีเป้าหมายในชีวิต วางแผนเงินเดือน ส่งลูกเรียนหนังสือจนจบปริญญางาน ทำงานที่ได้รับมอบหมายในทุกๆวันให้ดีที่สุด เข้าสังคม ได้เข้าร่วมกิจกรรมต่างๆทางสังคมเช่น ช่วงวันปีใหม่ คืนสู่เหย้า ได้ทำซุ้มโรงทานจิ้มจุ่ม ได้เป็นคณะกรรมการขับเคลื่อน กองทุนธนาคารขยะบ้านนาคำใหญ่หมู่ที่2 ในช่วงเข้าพรรษาได้ทำโรงทานผัดไทย ในงานมหาสังฆทานที่วัดบ้านนาคำใหญ่ ได้ถวายต้มโจ๊กเลี้ยงพระทำบุญสี่แยกที่เกิดอุบัติเหตุบ่อยๆ การออม เงินเดือนแบ่งเป็น3ส่วนคือ ค่าใช้จ่ายประจำวัน 50% ค่าใช้จ่ายส่วนตัว 30% เงินสำหรับเก็บออม 20% มีเงินส่งลูกเรียนหนังสือ อยู่ที่บ้านเลี้ยงควาย5ตัว มูลสัตว์ได้นำไปใส่นาข้าว สวนยางพาราเพื่อลดต้นทุนในการซื้อปุ๋ยเคมี ใส่ผักสวนครัวปลอดสารพิษไว้กินเอง สุขภาพ เข้าร่วมกิจกรรม 90 วันมหัศจรรย์ ได้นำความรู้มาปรับใช้ในชีวิตประจำวัน ทั้งในด้านการกินที่จะส่งผลดีต่อตัวเรา และได้ออกกำลังกาย 30 นาทีทุกวันเพื่อให้สุขภาพแข็งแรง สุดท้ายนี้ขอขอบพระคุณบริษัทฟูจิ กรูเมครีเอชั่นจำกัดที่ให้โอกาสและเล็งเห็นคุณค่าของคนพิการที่ได้เกิดมาบนโลกใบนี้ กราบขอบพระคุณ บริษัทฟูจิกรูเมครีเอชั่นจำกัดมากๆค่ะ